เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะฮะอย่างที่พบกับเกม State of Decay ผมตอนนี้ก็บรรยากาศก็จะเริ่มจะมืดแล้วนะผม และที่สำคัญคือปืนผม <laughs> อันนี้มันเริ่มจะพัง โอเคเดี๋ยวผมต้องซ่อมแต่ว่าถ้าเราซ่อมนี่คือเราเสียทรัพย์ไปจำนวนมากนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า ในเมื่อเราต้องทำแล้ว นะครับผมในเมื่อเราต้องซ่อมปืนจริงๆเราจำเป็นที่ต้องทำนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันจะเสียของเยอะมาก นะ เพื่อที่เอาชีวิตรอดต่อไป ตอนนี้ผมก็ควรที่จะทำในสิ่งอย่างก็คือต้องเตรียมยาให้พร้อมแต่ว่ายาผมนี่ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะผม ระเบิดไฟผมก็ต้องเอาไปด้วยนะผมเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ เฮ้ยชีวิต นี่แหละครับผม ในเมื่อเราอยู่โลกใบนี้เราก็ต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้นะฮะ ก็ วอนทุกคนฝากช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะผม เพื่อที่จะให้เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็ผมเชื่อว่ากำลังใจจากทุกคนเนี่ยสามารถช่วยผมได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะผลิตคลิปที่ดีออกมานะฮะอาจจะ ไม่ถูกใจใครๆหลายคนแต่ก็สามารถแนะนำได้นะว่าผมควรที่จะไปทางไหนตรงไหนอะไรอย่างนี้เนาะ เพื่อนๆทุกคนสามารถแนะนำได้เพราะว่า เพื่อนๆทุกคนก็เป็นครอบครัวเดียวกับผมแหละนะครับผม เออ เอาล่ะเดี๋ยวเราต้องไปทางนู้นเนาะ บอกเลยว่าน่าจะไกลน่าดู ผมคงจะต้องตัดนะช่วงนี้ออก เรามาถึงตรงนี้ละ ตรงข้างหน้าคือโรงไฟฟ้านะผมเออ ผมควรที่จะมีโรงไฟฟ้านะผมเป็นหนึ่งตำแหน่งที่เราต้องการ เอาล่ะเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ เคลียร์ข้างหน้านี้ด้วย อึ๊บ
I've got to keep that one down.
อือ ในเมื่อเราจะมีโรงไฟฟ้านะผมผมก็ต้องแท็กอะไรออก ตอนนี้คือผมจะผมถอดไอ้นี่ออกปั๊มน้ำมันออกกันแล้วกันนะฮะ ยังไงโรงไฟฟ้าก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องจำเป็นที่ต้องใช้นะผมยังไงเราก็ต้องเอาไว้ก่อนนะฮะ นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการเลย อืม แล้ว เสามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เสามันอยู่ตรงไหน เนี่ย
We might want to set up an outpost here.
อืม เสาแท็กมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นหาไม่เจอ โอเคสองพันเลยนะผมบอกเลยว่าแพงมาก
Okay, this outpost is good to go.
ๆแต่เราจำเป็นต้องใช้นะผมดูดิเพื่อที่จะทำระเบิดไฟอันนี้เนาะ แถมยังต้องใช้น็อตแพงด้วยต้องแปดสิบตัว โอ้โหบอกเลยว่า สุดจริงเดี๋ยวผมขอถอดอันนี้ออกก่อน ผมอยากจะใส่มอดอันนี้เอาใส่ไม่ได้เนาะจบเลย แล้วใส่อะไรได้บ้างอ่ะอันเนี้ย ที่นอน โกดัง อันนี้ใส่ไม่ได้เลย โอ้โห จบเลย ใส่ได้แค่ในเวิร์กช็อปนะ
At least it's not nothing.
ขอฟาร์มของก่อนแล้วกันนะผมแถวนี้ ยังมีของให้เราเก็บอีกเพียบเลย เฮ้ย ไหนว่า หมดยังอีกตำแหน่งหนึ่งนี่ เรียบร้อยครับผม เก็บไปนะผมแย่แล้วซอมบี้มา มันมาแน่ๆยังไงดียังไงดี ก็หนีดิครับอุ้ยเดี๋ยวต้องเอาน้ำมันนี่ว่าลืมไป เอาละเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะผม ผมไม่มั่นใจว่ามันเขาให้ทำอะไร ผมกลัวว่าจะไปบวกกับพวกไอ้พวกคนนะดิ มาแถบนี้ที่ไรมันรู้สึกแบบ ใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กลัวจะไปบวกกับคน ไม่ค่อยอยากเจอคนเลย โหไปด้านล่างเลยเหรอ
Uh-oh, guys. I hear a lot of zombies. I have a bad feeling about this. I bet.
ตรงนี้เป็นทางตันเนี่ย เหมือนให้เราไปหาอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ย ซอมบี้กรีดปล่อยมันปล่อยมัน
Well, if I can find my aunt's favorite gun,
เราจะไปทางไหนได้อะครับ เพื่อน
I guess I'd know she didn't make it out of here.
ๆให้เราลงไปหาของด้านล่าง โอ้โห แสดงว่ามันต้องมีทางไป โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปดูแล้วกัน ตรงนั้นเลยนะ เดี๋ยวจอดรถแถวนี้แล้วกัน เติมน้ำมันแป๊บ ว่าจะไม่มีซอมบี้มานะ ยังมีอยู่แฮะ ป่ะป่ะเฮ้ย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 โอ้โห ไม่ได้มอง โอ้โหตกลงมาโคตรสูง เลย
I'm just about out of these.
จะตายหาวะวะน่ะ เราต้องเดินล้อไปอ่ะ เราลงไปด้านล่างเลยนะเอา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 หน้าทิ่ม โอ้โหทำไมมันดูรัดรัดยังไงไม่รู้วะอุ้ยยังโดนอีกเหรอเนี่ย หืมหือเฮ้อ โอ้โหตรงไหนวะเนี่ย เอาสวัสดีเพื่อน เยอะเยอะเหรอ หืม หืมหลบไปอุ้ยมันมองไม่เห็นต้นไม้ บัง
I can't keep this up.
โอ้ยชีวิต ดูเหนื่อย ดูเหนื่อย อืมโอ้ยโดนตบตลอดเลย
That was the last one.
ผมช้าตรงไหนเนี่ยโอ้มีคนตาย อือโอ้โอ้โอ้ทางที่ผมควรจะเร็วกว่าอืม ผมถือมีดนะเฮ้ย อือ โอ้โอ้โหมาพึบเลย มาสายต้องสายเวทแล้วมั้งเนี่ย
Oh, come on.
อย่าละต้องสายเวทแล้วล่ะ
Fire in the hole!
ไม่งั้นตายแน่ๆเยอะเกิน เรียบร้อย มีคนด้องแถวนี้ด้วย ได้ปืนมาละ
Damn it. She's gone.
หาของต่อไปครับผม
If I'd only deciphered the plan faster, maybe I could have saved her.
ได้ตะกิว คอมพิวเตอร์ มา
Now, all I can do is make sure the supplies she left behind are put to good use.
ได้ ปืนใหม่มาด้วย
It's what she'd want.
นี่อะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรของว่าง อืม มาเนี่ย ประเด็นคือผมจะกลับไปยังไง เออ นี่แหละคือประเด็น
That's a bummer.
<laughs> อันนี้คือสุดแมปแล้วนะผม ไม่มีอะไรละ ตรงนั้นไปไม่ได้ละ
I need a rest.
เอาละทีนี้เราก็ต้องวิ่งกลับบ้านนะผม บอกเลยว่าวิ่งไกลมากๆ โอ้โห แล้วมืดตึ๊บขนาดนี้ จะไปมองอะไรเห็นได้ โอเค ระหว่างทางผมขอเคลียร์ซอมบี้ก่อนแล้วกัน เอาแต่ก็โหย โอ้โห ข้างหน้า ไม่อยากจะสืบ ไม่อยากจะสืบเลย มาเนี่ย หลบหลบโอ้ย ว่าแล้ว พวก พวก พวกนี้มันไวนะ มือมันไวมาก อือหือ เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือ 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 หลบไป โอ้โห เยอะว่ะ เผาก่อน เผาก่อน กำจัดพวกซอมบี้เล็กๆออกก่อน คิด โอเค มาเนี่ย จับมัน อือหือ ยังไม่จบแค่นี้เหรอ นี่ไง โอ้ โคตรเยอะ ทำไมมันเยอะจังวะ แล้วผมจะกลับทางไหนได้วะเนี่ย สะพานอยู่ข้างบน น่าจะมีทางอยู่แหละ โอ้ ตรงนี้มี มีแคมป์ มีเต็นท์ด้วยนะ รถผมจอดอยู่บนสะพานนะผม จะขึ้นยังไงวะเนี่ย
Thank goodness, something we can use.
ยังได้ระเบิดไฟมานะ ระเบิดไฟแบบตู้ม
I'm a little full at the moment.
ได้ของมาขาย ตอนนี้ทำอะไรมากไม่ได้เลย อือหือ จะขึ้นไปยังไง เอาตรงนี้เดินขึ้นได้ใช่ไหม สวย มาเนี่ย ขอเชือดหน่อย เชือดในมุมมืด โอ้โห เหนื่อย ข้างหน้าก็มีซอมบี้อีก มาเนี่ย อือ อือ อึบ หลบ
There's a feral coming in.
เฮ้ย Pyro incoming เหรอ ไม่ Pyro incoming มาแล้ว Pyro incoming โอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โห อย่าพึ่งเพื่อน โอ้โห เดี๋ยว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  Pyro incoming ไม่เอา เผาก่อนโอ้ไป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  Pyro incoming ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเลย
I'm just about out of these.
Pyro incoming ไม่เอาเลย รถรถรถอยู่ไหน Pyro incoming <laughs> ผมบอกเลยว่าไม่เอาครับผมจังหวะนี้ ไป <laughs> กลับบ้านก่อน เกือบไปแล้วเจอ Pyro incoming เกือบด้อง เดี๋ยวเราแวะไปที่ไอ้นี่ก่อนดีกว่า โรงไฟฟ้าก่อน เราเปลี่ยนตัวละครก่อน โอ้ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับผม บอกเลย ดูเหมือนง่ายแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับผม โอเคโรงไฟฟ้าจะบวก โบนัสอารมณ์ด้วยนะ อืมเก็บไป เอากระสุนออกมาอาวุธเก็บไปนะผม แล้วก็ เก็บไปประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมเอาคนอื่นมาเล่นก่อนดีกว่า เอาคนนี้มาเล่นก่อนไม่ไหวจริงๆซอมบี้ตีบ้านอยู่แล้วครับผม โอ้โห แล้วมีคนต้องการเมดด้วยนะต้องการยาเดี๋ยวผมกลับบ้านกันดีกว่าไหม เอ้ยเดี๋ยวผมขอดูแถวนี้หน่อยดิแถวนี้มัน มันมีเมดมีอะไรไหมแถวนี้ รู้สึกว่าน่าจะยากนะน่าจะแบบไม่มีอะไรเลย ผมควรจะกลับบ้านก่อนละกันเนอะ โอเคบ้านผมอยู่ไหนวะเนี่ย ฮัลโหลบ้านเอาอยู่นู่นอยู่นู่น เดี๋ยวผมขอขอขับรถกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับ เอาละครับถึงบ้านแล้วซอมบี้จะกระทืบบ้านเราแล้วตอนนี้ โอเคมาถึงแล้วจอดรถเลย <laughs> มาเนี่ย
Come on, people, let's fight!
เอาละเราต้อง มาเคลียร์ซอมบี้ครับผมจังหวะนี้
As if we have a choice. We can't go much longer without someone in charge.
เดี๋ยวผม คิดว่าเดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวผมขอญาตจังหวะนี้ย่อยน็อตรอเลย ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะไประเบิดบ้านแดงสักหลังหนึ่งเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอย่อยอาวุธที่ผมยังไม่ได้ใช้แล้วกันนะฮะ จังหวะนี้ ต้องเตรียมตัวให้พร้อม มาละซอมบี้ เอาละมันทุบลูกกรงละ ผมขอครับระเบิดไฟรอก่อนเลยสักหนึ่งชุด
Come on, guys! Let's show the Zeds what we're made of!
โอเค แล้วก็ไม่น่าจะมีของแล้วละตอนนี้ เข้าไปเคลียร์ซอมบี้ก่อน มาเนี่ยมันตีไวมากพวกนี้ ไหนวะเฮ้ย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 อะไรจะมาจับวะจะมาจับวะ เออใช้เวลาหนึ่งนาทีในการเคลียร์ผมตอนนี้ เหตุการณ์แล้วตึงเครียดน่าดูนะผมจังหวะนี้
Looks like that screamer's about to barf.
อะไรครับมาเลย นี่ไงนี่ไงอืมอืม แย่แล้วแย่แล้วทุกคน
You think my old high school quarterback
โอ้โหซอมบี้กรีดซอมบี้กรีดไม่ได้ไม่ได้ปล่อยมันกรีดไม่ได้ มาสองตัวเลย โอเคแตกหนึ่ง โอ้โอ้ โบเดอร์โบเดอร์ไม่ได้
That cloud would kill me dead.
ต้อง จัดการโบเดอร์ทิ้งก่อน ไม่งั้นแย่แน่ เฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลังโอ้โห เฮ้ยผม หลบมันนะเว้ย
Let's burn these motherfuckers down!
ผมหลบแล้วนะ อือหือ มันยังจับได้มือกาวจริงเฮ้ยเฮ้ย Pyro incoming ไม่เอา
Not want to get caught by that cell.
Pyro incoming โอ้ยเกือบแล้ว Pyro incoming Pyro incoming เพื่อนจัดการเลย เออจัดการมันหน่อย โอ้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 
Aim for the head.
เออ โอ้โอ้โอ้กระหน่ำมาเลยเพื่อนโอ้โอ้โอ้เยอะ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  จะตายเอาตัวนี้ <laughs> โคตรเยอะเลย ผมว่าเรา จ้าง
Gotta kill that screamer!
ทีมเมอร์ไหนวะ ตึงเครียดจัด ไหนวะทีมเมอร์ทีมเมอร์ทีมเมอร์ มาเนี่ย
Looks like we're not done yet.
อือ อือ ผมว่าผมต้องจะต้องหาคนเพิ่มสักคนแล้วว่ะ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นโอ้
Be any louder?
แสบหูเข้าใจไหม ตะโกนทำไม โอ้โอ้
Fucking show them we won't go quietly!
โอเคต้อง ผมว่ารอบต่อไปมีพี่จังแน่เลยวะ อันตรายแล้วผมว่าอันตรายแล้ว เราต้องเกณฑ์คนเพิ่มสักหนึ่งแล้วว่ะ ไม่งั้นเราอยู่ยากแน่ๆเลย เดี๋ยวเคลียร์ซอมบี้ให้ผมจังหวะนี้ ทุกคนก็ต่างรับมือได้ได้ดีนะฮะจังหวะนี้ รู้สึกว่าคนนี้น่าจะอารมณ์ไม่ดีนะฮะอารมณ์ยังติดติดลบอยู่นะผม ในส่วนของตรงนี้นะฮะ เพราะว่าเขา อือหือความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คนในบ้านเนาะ แหมมาอยู่นี่นี่เอง <laughs>
And we're still here. Cheers to us.
เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ แล้วทำอะไรต่อดี ไหนขอดูหน่อยดิ ตอนนี้ยังไม่มีใครที่แบบว่ายังไงนี่นะ แต่ก็ยังมีคนที่จะอัพอยู่เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมคิดว่าเราต้องยอมเสียแต้ม เดเบตแล้วล่ะครับผม เพื่อที่จะซื้อคนคนหนึ่งนะฮะ
Any chance Red Talon has an extra ass kicker interested in joining our team?
เดี๋ยวผมต้อง ไปปั่นแต้มเดเบตเพิ่ม แล้วแต้มเราน้อยมากเลยตอนนี้เดี๋ยวผมต้องเก็บไว้ใช้งานใน
Absolutely.
อนาคตอีก
We have a nearby agent who will respond shortly to your request.
Well, this is great, but we'll need water eventually.
โอเครอแล้วผม มีภารกิจตรงนี้นะฮะเขาบอกให้เอาเมดไปให้เขา
Somebody call for backup?
คือเราต้องเอายาไปให้เขาอะ และยาผมก็ไม่ค่อยมีแล้วด้วย โอ้โห โอเค เดี๋ยวไป ตรงนั้นก่อนแล้วกันนะ เราต้องดูก่อนนะครับว่าเขาเป็น community ที่เราต้องการหรือเปล่า
Red Talon is operating from yesterday's playbook.
เรามีซ้ำหรือไม่ ผมไม่อยากให้ community ของเรามันซ้ำนะฮะ
As long as you're afraid, you think you need them.
เดี๋ยวผม ต้องหา
Meanwhile, they consolidate all the power, and you wind up working for them.
ต้องหา พยาบาลอีก หา med
Story so old it's got whiskers.
ประตูนี้เปิดไม่ได้ต้องเปิดประตู นี้
It's been a while since we talked.
<laughs> สลับ ประตูกันแทน
You still working on that thing?
คนนี้เขาเป็นอะไร
Hey there.
โอเค คนนี้ก็ได้
Hey, buddy. I almost missed you.
มาเลย จัดการเลยเพื่อน
Got some dead ones coming in.
เกิดอะไรขึ้นวะ รู้สึกว่าจะมี คนบางคนเหรอ อ๋อ อารมณ์ดีขึ้นแล้วตอนนี้ แต่ว่าคนนี้อารมณ์อารมณ์ยังแปลกๆอยู่ การเลยเพื่อน โอ้โห ยิงโคตรแรงเลย ไหน community คนใหม่ที่ผมได้มา คนนี้เหรอ อ๋อเนี่ย โอเค เขาสามารถที่จะปั่น ที่จะปั่นบวก standing reward นะ น่าจะปั่นง่ายขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็บวก ห้าช่องเก็บของนะผม แล้วก็ ชอบเล่นเหล็กนะฮะ แล้วก็ อันนี้ผมไม่รู้แปลว่าอะไรนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ว่ามันลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะเป็นความรุนแรงของคนในบ้านหรือเปล่านะประมาณนี้นะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นตัวที่ อ่าก็ก็เรียกว่าดีหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ก็ผมคิดว่ามันเป็นเดเบตมันไงก็ต้องดีอยู่แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมมี quest ที่ต้องไปทำก็คือตรงนี้นะ แต่ว่าเราต้องหายาไปให้เขา เราจะไปหาจากตรงไหนอะครับ คุณพี่ คุณพี่ครับ แถวนี้มันไม่มีร้านขายยานะครับ คุณพี่ <laughs> แล้วแถวนี้เราก็ฟาร์มของไปหมดแล้วด้วย นะฮะ นั่นคือประเด็นนะครับ นั่นแหละ สิ่งที่ต้องทำได้ก็คือเราต้องหาจากที่อื่นแทน แต่จะไปหาจากไหนล่ะ ไม่รู้นะครับ กลับบ้านก่อนดีกว่า อ่า มาถึงบ้านละเมื่อกี้ผมผ่านจักรนัดมานะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเดินตามผมมาถึงหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะเติมน้ำมันรถสักแป๊บนึงนะครับผม นั่นไง มาจริงด้วย พี่จัง พี่จังมาจริง โอเค ไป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 
Well, there's welcome to the show that never ends.
แม่งมาแล้ว พี่จังมันมาแล้ว พี่จังมันมาแล้ว เพื่อน
Hmm.
ทำอะไรเนี่ย ไปทำอะไรแถวนี้ โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย <laughs> มาถึงก็เจ็บเลยไม่ทันทำอะไร โอ เค
Looking good, my friend.
ผมไม่ได้ครับผม คนในบ้านนี้ต้องรับมือจังกันนัด บอกเลยเป็นงานที่ยากลำบากจริงๆนะฮะ บอกเลยว่ายาก โอ้โห แล้วใครไปยืนตรงนั้นวะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้ว
Oh, look, a freak.
แย่แน่ แย่แน่
How nice.
โอ้โห มีใครมีปืนแรงบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคนไหนคนไหน คนนี้มีปืนอะไร
I'm not one to turn people out, but maybe we don't have enough space.
ลูกซอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องต้องพกปืนแรงๆให้เขาตั้งกระบอกหนึ่ง เอาพกนี่ไป จัดการเลย กระหน่ำมันกระหน่ำมันเออเออ <laughs> เออเออยิงเข้าไปเอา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  <laughs> แล้วผู้หญิงคนนี้อะไรวะเนี่ย แล้วไปยิงอะไรตรงข้ามประตูวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
You want to try running this place without any fuel? I sure as hell don't.
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเล่นสักคนหนึ่ง คนนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวตายห่า
So check this out.
เออ เออเออล้มล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
You should find new digs. Someplace more exciting than this dump.
มานี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเร็วเร็วโอ้โห เรียบร้อยครับผมสุดยอด <laughs> ถือว่าทุกคนสุดยอดมากๆเยี่ยมเลย ไม่ผิดเลยนะผมที่จะไว้ใจทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวเราต้องไป หาเมดนะผมก็คือตรงนี้นะ แต่ว่าเราต้องหายาไปให้เขา ซึ่งบอกเลยว่าเราไม่มีนะครับ เราต้องไประเบิดบ้านแดงแทน ที่ผมจะเอาไปก็คือระเบิดไฟทั้งหมดที่ผมมี <laughs> บอกเลยว่างานนี้มันแน่ๆครับ อ่าบ้านแดงที่ผมคิดว่าน่าจะมีก็คือตรงนี้นะ ก็พอดีเลยครับผมตรงเควสเนาะ แจ่มเลย แต่ถึงแล้วครับผม ทุกคนต่างร่วมมือกันได้ดีมากเลยนะฮะในการรับมือกับพวกซอมบี้ เอาละ
Plague zombies in all
เอาละซอมบี้แก๊สระเบิด เดี๋ยวผมต้องจัดการเข้าไปเคลียร์บ้านหลังนี้ก่อน เพราะว่าผมต้องเจอซอมบี้อีกหลาย กลุ่มเลย
You never do get used to the smell.
อยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้
Fire in the hole!
อยากเข้าไป
Now that worked great.
โอเค ไหวปะวะ ยังไงดีวะ
Well, that's the last.
ไหวว่าแตกวะ ไม่แตกเหรอ แตกไหมเนี่ย ระเบิดแล้วแต่ยังไม่แตก เฮ้ยติดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยติดอะไร ติด บั๊ก
I have to rest.
ติดบั๊กครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวผมติดบั๊ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะผมติดบั๊กครับเพื่อนๆแป๊บแป๊บแป๊บ ผมต้องต้องออกก่อนว่ะ เอาละกลับมาละเมื่อกี้ผมติดบั๊กนะผม มันมันจะเป็นต้องออกจริงๆนะครับเพราะว่ามันติดบั๊กแบบนี้มันมันอยู่กันไม่ได้นะฮะ ไม่งั้นผมโดนตบฟรีนะฮะ เอ๊ะเสียง คุ้นๆ
If I stay quiet, maybe they'll move on.
เสียงคุ้นๆแฮะ ปาไป ปาไป
It's damaged. Just gotta keep at it.
เสียงคุ้นๆเสียงเหมือนเปโลเลยเมื่อกี้ เราต้องระวังให้ดีนะอย่าติดบั๊กอีก ระเบิดไหม จะไม่มีอะไรคืบหน้า อืออืออือ
That's one plague gone. They won't give us any more trouble.
เรียบร้อย แตกแล้วผม โอ
That's a lot of stuff.
้ มีปืนที่โอเคอยู่
Where should I put this?
แต่ว่ายังไม่ใช่ของที่เราต้องการ โอ้โห ก็ต้องปะ โอ้ย ลั่น มือ มือเป็นไรลูก มืออะ จับอะไรก็ลั่นตลอด มานี่ อื้อหือ อื้อหือ จามหน้าไปที จามหน้าไปที เก็บไป อืม เดี๋ยวเก็บยาไปก่อนแล้วกัน ขอหาของก่อนนะครับผม ผมไปเลยดีกว่า <laughs> โอเค รู้สึกว่า quest ใหม่คนจะมาแล้วนะฮะ ก็คือตรงนี้นะ โอเค คงไม่ ต้องหาอะไร
I hear you.
รู้สึกว่าจะอยู่ข้างบนนะ เฮ้ย มีคนด้วยเฮ้ย อ๋อ เขาต้องขอความช่วยเหลือนะผม โอเค ผมดู quest ละ เขามาขอความช่วยเหลือนะฮะ ผมว่ารถคันนี้บังคับยากนะผมเพื่อนๆ ใครเอารถคันนี้ไปใช้นี่คือบอกเลยว่าต้องขับเซียนจริงๆนะฮะ ผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนมันบังคับง่ายนะ แต่ทำไมนี้ตอนนี้มันมันไม่รู้ว่ามันอัปเดตอะไรนะฮะ มันเริ่มบังคับยากขึ้นเรื่อยๆ <laughs> จริงๆ ผมยอมรับเลยว่ามันยากจริง
Think I just put myself on the menu.
เอาดิ เป็นไง เป็นไง
Okay, here's the thing.
โอเค
I owe you one.
มา มีอะไรให้ช่วยบอก ก่อนอื่นเลยขอหาของเล่นก่อน
Can we talk?
มีมีดอยู่นะ
If only I had room for it.
น่าสนใจ รู้สึกว่าให้ อือ อือ มากระทืบ กระทืบ กระทืบแหลก
I'll need to use that one again.
ไหน ไหน ไหนให้คุยอะไร
I can't let you do this alone.
ได้เลย
Fine by me.
มา ขึ้นรถ ขึ้นรถ อุ้ย มียาเปล่าวะ
Lead the way.
ต้องหาก่อน ในนี้ผมมียา
Yeah.
ไม่มียา มีแต่น้ำ เออ เขามีของขายปะ ไม่ได้ครับผม เราติด quest อยู่ตอนนี้ เก็บของไปก่อนอย่างนึง มาขึ้นรถมา เดี๋ยวเราต้องไปตรงจุด จุดที่เขา เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมแก้ mark ออกก่อน ไปขึ้นรถ ขึ้นรถมาดิ เอาขึ้นมาแล้วนี่หว่า โอ้โหเกาะไม่พักเลยเว้ยซอมบี้ หืม เกาะอะไรนักหนาเนี่ยฮะ นี่อย่ายกหน้าไปที โอ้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 พลิกพลิกคว่ำพลิกคว่ำ โอ้เมื่อกี้เห็น เห็นซอมบี้ระเบิดด้วย ถ้าเหยียบขึ้นไปนี่คือไม่ต้องสืบ <laughs> เนี่ยตรงนี้คือสิ่งที่อันตรายที่สุด โอ้ย มันมองไม่เห็นนะผมกลางคืนแบบนี้ จริงๆ โอเค
Yep, that'd be the place. Damn it!
ให้เรามาหา ของเหรอ
I thought I could do this. I'm sorry.
ใครวะ เอ้า คนพวกนี้ตายแล้ว ช่วยเหลือเขาไม่ทันนะฮะ โอ้โห ยังมีส่งเสียงกรี๊ดกันอีกนะ อยู่ในไหนวะ ในรูนี่เหรอ เนี่ยเนี่ย อืม อย่ากรี๊ด ใครสั่งให้ ให้กรี๊ดอีกหืม หืม
Shut up already!
ไหนหวัดดีเพื่อน ตายแล้วเหรอหืมหืมขอโทษ หลัง อุ้ย ทหารไปไหนเนี่ย โอ้ย ชีวิต ชีวิต ไม่ค่อยอยากไถกระสุนเลยเว้ย อืม ไม่อยากให้ติดเชื้อเท่าไหร่ นี่ไง เหนื่อยโคตรๆ อะไรครับหืม หืมโอ้ย มาอีกแล้ว อะไรอีกหืม หืม หืม หลังอีก อือหือ อือหือ โอ้ย ชีวิตเป็นทางเศร้าในแปลงผัก อือ แล้วเพื่อนผมไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย มีใครอยู่บ้างวะเนี่ย
Down to the last one.
ฮัลโหล เพื่อนทำไร อือหือ อะไรวะเนี่ย มากันเยอะแยะเหลือเกิน จริงๆเลยพวกนี้ อือหือ ไม่เข็ดไม่หลาบ เหมือนเราต้องหาปืน เอส เอ็ม จี นะให้เขา เออ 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 โอ้เยอะจริง เผาก่อน เผาก่อน หลังอีก โอ้โห โอ้โห มากันพึบพับ โอ้ เหนื่อย เหนื่อย ตุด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  ตุดตุดลบลบลบโอ้ย แล้วแล้วเพื่อนทหารผมไปไหนวะเนี่ย โอ้ย นี่มาหาแค่มาหาปืน เอส เอ็ม จี เนี่ย <laughs> ยังไม่ โอ้ย อือหือ อือหือ เข้าไปบวกก่อน
Be getting sick.
ไม่ได้เปรียบเลย อ่า โอ้ โอ้ เหนื่อยโคตร โคตรเหนื่อย เอ้า ทำไรวะเนี่ย ไปหาของอยู่เหรอ โอ้ คนนี้มีของดีแฮะ ผมเปลี่ยน เป็น
No way I can fit this.
ยังไงดีวะ ไอ้นี่ก็ยอมให้เขากัดอยู่นั่นแหละ อือหือ ฮะ โอ้โห ชีวิต <laughs> สุดยอดจริงๆ ยอมให้เขาจับอยู่นั่น
Feel like passing out.
แหละ โอเค ผมขอซื้อตรงนี้ก่อนแล้ว กัน
Okay, the work's done and this outpost is ready for use.
เดี๋ยวผมค่อยไปแท็กร้านอาหารใหม่นะฮะ ก็เก็บยาวิ่งไป แล้วก็ ผมคิดว่าระเบิดอันนี้เก็บไปก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้ย ชีวิตต้องเตรียมของเยอะแยะเลย บอกเลยว่าของเยอะมากครับผม เยอะจริงๆ ผมขออนุญาตแบบว่าฟาร์มแถวนี้ก่อนแล้วกันนะ เพื่อนๆครับ อ่าเราไม่มียาทักทักขวดเลยเนี่ย อ่าจะใช้ยาอะไรดีวะเนี่ยเอายานี้มาก่อนละกัน เจอแล้วครับผมโอ้โห คีดทัปเปอร์วี <laughs> กับพวกซอมบี้ที่อยู่ข้างๆไม่อยากจะเดินผ่านเลยต้องเดินมาทางนี้แทน คลิปนี้โอ้โหยันเช้าเลยครับเพื่อนๆครับ โอเคเดี๋ยวผม
Later.
ยังไงดีอะ ผมต้องต้องเอาปืนให้มันเหรอหรือยังไงหรือว่ากดนี่เลยอะ
Goodbye.
แล้วก็พามันไปส่งใช่ไหมอันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋อเซิร์ฟเวอร์คีบก็คือเป็นพวกเซิร์ฟเวอร์ที่มาใหม่เนาะ โอเคเดี๋ยวผม ค่อยมาดูเขาแล้วกัน อะไรกันเนี่ยข้างหน้า <laughs> ไม่เอาเลยตัวนี้ไหนๆเข้าไปแย่มันเล่นดิ เข้าไปแย่มันเล่น <laughs> หลอกหลอกหลอก โอเคตรงนั้นมีบ้านแดงนะวันที่ห้าผ่านไปผมโอ้โหอาหารลบสี่เลยครับผมโอ้โห อาหารไม่เพียงพอ แย่มากๆบอกเลยว่าแย่จริง โอ้โหนี่มันอย่าบอกนะ แดง
Plague zombies in all directions. Better be careful.
โอเคบ้านแดงหลังเดียวนะนึกว่าสองหลัง เอาละไปดีกว่าครับผมไม่อยู่แล้วตรงนี้ กลับบ้านดีกว่า คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ยาวมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ ก็ดูกันเต็มอิ่มเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันสนุกดีมันเพลินนะฮะ กับการรับมือกับพวกพวกนี้อ่าโอเคมารับ มาส่งของ
Hey.
อ่ะให้มันไป
Yes, it was awful. But we can't let it interfere with the mission.
พวกปืน พวกปืนนี่ผมไม่ได้จริงอะไรอยู่แล้วนะฮะแต่ได้ตังค์มาสองร้อยนะผม
Good to see you.
เออลุงนี้น่าจะถอด
I think we can help each other out.
น่าจะฉลาดถอดกระสุนออกเนี่ยเออว่ะ
Sure.
ทำไมเราคิดไม่ทันวะเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าตอนวันนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับสนุกไหมถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะแล้วกดแชร์ไปด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะขอบคุณมากจริงๆบ๊ายบายครับ